ตัวนี้เป็นแผง toshiba แนะนำสำหรับคนที่ไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีพื้นฐาน ถ้าสนใจ ก็ ติดตามได้ตลอดครับ เพราะคลิปของผมเป็นจะคลิป มีแต่คลิปสอน ไม่ผิดหวัง เอาไปหากินได้เลยครับ จะแนะนำสำหรับ มือใหม่และอยากเรียนรู้และไม่เคยซ่อม รุ่นนี้จะเป็นแผงบอร์ด ใหญ่ บอร์ดเดียว ตัวนี้ใช้คอมพานา แต่เป็นคอมพานาตัวเล็กนะ ตัวนี้ เวลาต่อ ตัวนี้มันจะเขียนว่า พี หนึ่งสอง พี หนึ่งสอง ก็คือเป็นสวิตช์นี่นะ อันนี้ผม เป็นสวิตช์ และชุดนี้ นี่จะเป็นชุดนี้ของมัน ไว้ปรับเราถอดไม่ได้เพราะถอดบางทีค่าแต่พวกนี้พวกคุณเหมือนมันมีเซ็นเซอร์สองตัวตัวนี้มันเหมือนเซ็นเซอร์ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งแต่ตัวเนี้ย เซ็นเซอร์ของมันน่ะ เซ็นเซอร์ของมัน จะอยู่ประมาณ หกจุดแปด เค ถ้าเราไม่มีเราก็ตัวอื่นมาใส่ ใส่ได้เลยเอา R หลอกก็ได้จับ R หลอก เพราะส่วนใหญ่ เพราะตรงเนี้ยมันจะเป็น ถ้าเราไม่ต่ออ่ะมันไม่ติดหรอกครับมันต้องต่อเข้าตลอด มันก็เป็นเซ็นเซอร์นี่แหละแต่ว่า เซ็นเซอร์ ส่วนใหญ่ ถ้า อันนี้ก็หลอดไฟ หลอดไฟอ่ะสิบสองโวลต์อ่ะถ้าไม่มีของมันอ่ะเราหา ของตัวอื่นมาก็ได้ สามโวลต์สิบสองโวลต์ แต่พัดลม ตัวนี้ผมใช้ของแท้นะครับเนี่ย ผมใช้ของคู่ตัวเลย ใช้ของคู่ตัวและส่วนใหญ่ ค่าเซ็นเซอร์ผมก็บอกแล้วนะ หกจุดแปด เค นี่จะเป็นเส้นนี้คู่นี้ มันจะเป็นคู่สีน้ำเงินทั้งคู่ อันนี้จะเขียน พี หนึ่งหนึ่ง พี หนึ่งหนึ่ง ตรงนี้นะครับ แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เคย และอยากจะ test บอร์ดก็ต้อง ดูเอาตามนี้ครับ และส่วนใหญ่ ถ้าเราไม่รู้วงจรเราต้องไล่ตามไปเลยครับเนี่ย เอ ซี อยู่ตรงไหนที่เสียบ เอ ซี อยู่นี่ อยู่ตำแหน่งนี้เราก็เสียบ เสียบ เอ ซี แล้วเลาะมาถึงบิด บิดตัวนี้ บิดอยู่ตรงไหน นี่บิดอยู่นี่ จะเป็นวิธีแนะนำครับ switching อยู่นี่ คิว สอง อยู่นี่ ตรวจเช็คให้ดีไฟแต่ละจุดมีบอก ทุกตำแหน่งครับนี่ มีไฟ สิบห้าโวลต์ ห้าโวลต์ มีบอกหมด แต่วัดอะดูสังเกตดูนะครับเนี่ยมันจะมีเส้น อยากๆคือ ในแวดวงคือมันแล้วแต่ละฝั่ง เขาจะมีบอกว่าห้าโวลต์เราก็ตั้งย่านดู อันนี้ก็ สิบห้าโวลต์ก็ตั้งย่านดู แต่ให้รู้ว่า เอ ซี ก็ เอ ซี ดี ซี ก็คือ ดี ซี นะครับ เข้าใจตรงนี้นะครับ